นี่ครับยำคะน้ากุ้ง นี่ต้มหมูใบชะมวงครับ รสชาติก็จะ หวานเปรี้ยวนะฮะ
แล้ว ใครป้าจะได้ถามรองหญิง
มีคนทั่วหัว ไม่รู้คือใครอยู่คนละบูธ
นี่ก็เอ็นหอยทอดกระเทียมนะครับ เป็นแบบกระเทียมมาโปะหน้าด้วย โอ้มีแต่งใบอัญชันไอ้ดอกอัญชันครับสวยมากเลย นี่ครับ
6ใบครับ
แกงส้ม ไข่เจียวชะอม
ได้อร่อยไหม บุญ
อันนี้ครับปลาอินทรีกะเพรานะหรือว่ากะเพราปลาอินทรีนั่นเอง โอ้โหหน้าตาน่ากินมาก
น้องครับ พี่เล็กตักให้อย่างนี้ไม่เคี้ยวให้เลย
ก็อยู่ที่ร้านต้นกระบกนะครับที่อำเภอแกลงระยองนะครับ เป็นร้านรับแขกของที่นี่นะฮะของอำเภอแกลง
ผมเป็นพุทธกินได้ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นแกงหมูกระทือครับ กระทือเหมือนกับเป็นรากอย่างหนึ่งคล้ายๆกับพวกตระกูลข่านะฮะ หมูกระทือ
แกะสูตรหน่อยดิ
ก็แบ่งมาชิมในจานนะฮะอันนี้เอ็นหอย
พี่แกะสูตรเป็นไหม อร่อยโชคแกะสูตร
หนึบๆอร่อย
อร่อยพี่
ยำกุ้ง
อร่อยจริงๆพี่อุ๊
คะน้า กุ้งสดนะ กะเพราปลาอินทรี
พี่จ๋า โบพยายามกินอยู่ที่เผ็ด
อร่อย
เดี๋ยวตัวเล็กมันไปนะแม่โบ
กับหมูกระทือ เข้มข้นครับอร่อย
แล้วได้นะแบบหน้าอะไรนะ พี่นาหน้าบานอ้วน
นี่ครับหมูชะมวงอาหารรับแขกของชาวระยอง รสชาติเปรี้ยวหวานครับ
มัน
แกงส้มชะอมนะฮะ ไข่เจียวชะอม
พี่ว่าไม่เอาพี่นาครับ
หมูชะมวง ก็บรรยากาศในร้านครับ หน้าร้านครับ ร้านต้นกระบกครับอาหารตามสั่งทำข้าวกล่องโต๊ะจีน 8:30 นตอนเช้าถึง 6 โมงเย็น ปิดวันอาทิตย์นะครับ เบอร์โทร 0850950621 0891635174 นะครับ อันนี้พี่ต่าย อีกอันเป็นป้าเนียมครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือ มีต้นกระบอกใหญ่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครัวต้นกระบอก แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FELTHI แล้วก็เพจมานเพจบุ๊กครับครัวต้นกระบอกที่ระยองอำเภอแกลงครับ
มันจะเกินผู้ใหญ่ขนาดเนี้ยกำหนึ่ง โอเคไม่มีผล แต่กับเด็กกำหนึ่งเนี่ยมีผล